สำหรับเที่ยงวันนี้นะครับเป็นการเดินของหลวงตาในวันที่ห้านะครับแล้วก็เดินออกมาจากที่ พระธาตุประสิทธิ์ มุ่งหน้าไปยังพระธาตุเชิงชุมนะครับ วันนี้ ระหว่างทางหลวงตาก็ได้ แวะพักเท้าไปช่วงระยะเวลาหนึ่งในช่วงของบ้านอะไรนะ
บ้านนาคอย
บ้านนาคอยฮะแวะพักที่บ้านนาคอยนะครับเป็นเขตติดต่อบ้านนาคอยนี้เข้าจังหวัดสกลนครและเป็นเขตติดต่อของจังหวัดสกลนครและนครพนมนะครับ ซึ่งเดิมทีก็มีประวัติคร่าวๆจากในอดีตเมื่อช่วงประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปดนะฮะคือกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย กว่าผมจำ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ต่อจากนั้นนะฮะการขยายตัวของผกคหรือ ผู้ก่อความไม่สงบพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะก็เริ่มขยายตัวออกจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด นะครับก็มีเกิดเสียงปืนแตกขึ้นที่ นครพนมนะฮะ แล้วก็ทำให้กลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเริ่มมีการแตกตัวมีการแปรพักนะฮะขยายตัวออก กระจายพื้นที่ลงในเขตพื้นที่ใกล้เคียงเขตติดต่อของจังหวัดนครพนมก็มีจังหวัดสกลนครเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะในการกระจายตัวแตกออกมา หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการส่งการปราบปรามนะฮะมีการจับตุมจับกุมแกนนำของพรรคคอมมิวนิสต์เข้าไปคุมขังอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็มีกลุ่มคอมมิวนิสต์ทั้งคอมมิวนิสต์จากทางฝั่งเวียดนามแล้วก็คอมมิวนิสต์ที่ เข้าร่วมอาสาของทางฝั่งประเทศไทยเองนะครับ ก็ได้ กระจายตัวออกมาตามแนวตะเข็บ จังหวัดต่างๆนะฮะแล้วก็มีการปราบปรามอย่างเข้มงวดเลยโดยส่งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนะฮะออกปูพรมในการ ติดตามจับกุมปราบปรามนะฮะมีการสั่ง ยิงปืนใหญ่เข้าทำลายที่ตั้งบางจุดในพื้นที่เขตติดต่อนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เราผ่านมานี้เองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับที่มีการเข้าทำการปราบปรามจับกุมอย่างหนักเลยนะครับ ทำไมผมถึงเล่าตรงจุดนี้ก็เพราะว่าตรงจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่หลวงตาได้เดินธุดงค์ผ่านมานะครับ แล้วก็มีการพักเท้าเมื่อช่วง สายๆของวันนี้นี่เองนะครับซึ่งคิดว่าหลวงตาท่านก็น่าจะมีการภาวนาแผ่เมตตาให้กับผู้ที่ล่วงลับไปในอดีตเพราะช่วงนั้นหลวงตาก็น่าจะอายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีอยู่ในช่วงที่ท่านเป็นทหารพอดีนะครับ เพราะท่านเป็นทหารปืนใหญ่ด้วยนะฮะเป็นทหารปืนใหญ่ด้วย นะครับ จนกระทั่งมีการขยายตัวไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหกนะฮะก็คือ ช่วง สิบสี่ ตุลานะฮะก็มีการเข้าป่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคเรื่องของการปราบปรามพรรคคอมมิวนิสต์ผมคงจะไม่พูดถึงตรงช่วงนั้นมากเท่าไหร่นักนะฮะ แต่ตอนนี้นี่เองนะครับวันนี้ตอนเที่ยงนะฮะจุดเนี้ยจุดที่เรากำลังถ่ายอยู่เนี่ยนะฮะเป็นจุดของโรงเรียนบ้านสนามบินนะฮะโรงเรียนบ้านสนามบินซึ่งจะใช้เป็นพื้นที่ในการเข้าพักเที่ยงนะฮะของศิษยานุศิษย์ที่เดินตาม ธุดงค์หลวงตาในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะพักรับประทานอาหารนะครับทีมผมนะครับประกอบไปด้วยผมลุงขาวนะครับแล้วก็ ไว้แวนนะครับนะครับแล้วก็นี่คือพี่เป่าทินพี่เป่าทินก็มาถึงนี่แล้วสวัสดีครับพี่เป่าทินพี่เป่าทินมาไล่แล้วบอ ถึงไหนละ หลวงตาถึงไหนละ พี่ อ๋อพี่พี่เป่าล่วงหน้ามาก่อน อืม นะครับ
เห็นว่าจะเดินไปรับอยู่
อ๋อ พี่เบ่าวถินก็ช่องเบ่าวถินภูไทยนะฮะช่องเบ่าวถินภูไทยก็ ครับช่องเบ่าวถินภูไทยนะแกก็ไลฟ์ตามหลวงตามาตลอดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ วันนี้ เดี๋ยวเราพักเที่ยงกันที่นี่ แล้วออกจากที่นี่ก็มุ่งหน้าต่อไปยังพระธาตุเชิงชุมแต่ว่าจะถึงหรือเปล่านั้นวันนี้เราก็มาติดตามกันดูนะครับเพราะว่าพระธาตุเชิงชุมห่างจาก จุดที่พักเมื่อคืนนี้ก็คือพระธาตุประสิทธิ์เนี่ยประมาณ
สี่สิบ
เกือบสี่สิบกิโลนะฮะสี่สิบกิโลซึ่ง ถ้าหลวงตาท่านเดินเอาแบบว่าไม่หนักหักโหมจนเกินไปสักวันละยี่สิบกิโลเศษๆวันนี้ก็จะน่าเดินสักครึ่งทางนะแล้วก็พักนะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางต่อ เอ่อเดี๋ยวให้พี่ป๊อกดูให้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าจากโรงเรียนบ้าน สนามบินเนี่ย
อืม
ไปพระธาตุเชิงชุมเนี่ยระยะทางอีกประมาณเท่าไหร่นะครับจะได้ดูว่า เส้นทางที่เดินเนี่ยเหลืออีกเท่าไหร่แล้วเส้นทางที่จะพักในคืนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโดยประมาณนะฮะเดาสุ่มว่าจะเป็นที่ไหนแต่เที่ยงที่นี่แน่ๆครับ บ้านสนามบินนะจังหวัดสกลนคร อำเภอกุสุมากุสุมาน นะครับอำเภอกุสุมาน นะครับ
สามสิบหกกิโลเมตร
สามสิบหกกิโลจากจุดนี้ไปถึงพระธาตุเชิงชุม เอฟ ซี ว่าหลวงตา จะม้วนเดียวไหม
ระยะการเดินเจ็ดชั่วโมง
อืมเจ็ดชั่วโมงนะฮะตอนนี้เห็นไหมครับว่าทางด้านหน้านะฮะหลวงตาได้เดินทางเข้ามาถึงแล้ว นะครับเดินทางเดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับ ปึ๊บผมขยายไปดูนะครับ นะครับผ้าขาวเดินมาก่อน ชุดหนึ่งนะฮะแล้วมารออยู่ด้านหน้านะครับ หลวงตาท่านก็ หลวงตาท่านเดินเลยไปนิดหนึ่งนะฮะท่านเดินกลับมาแล้วนะครับเดินกลับมาแล้วลงเข้ามาทางประตูทาง ทางเข้าแล้วนะฮะ นี่แหละครับ หลวงตาเดินเข้ามาแล้วครับ
ที่พักออกไปไหนไปลงน้ำ
ผมจะทิ้งภาพหลวงตาเดินเข้านะครับ เพื่อที่จะพักเท้าในช่วงเที่ยง นะฮะเพราะหลวงตาท่านฉันมื้อเดียวนะครับ แล้วก็ปล่อยให้ศิษยานุศิษย์ที่ติดตามนะครับ ในการรับประทานอาหารเที่ยงนะครับ พักผ่อนเตรียมตัวที่จะเดินทางต่อในช่วงของบ่ายวันนี้นะฮะ หลวงตาท่านอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะฮะ เจ็ดสิบแปดแล้ว แต่ด้วยความมุ่งมั่นในสัจวาจานะครับ อธิษฐานจิตว่าจะมุ่งมั่นที่จะเดินเพื่อเผยแพร่ธรรมะนะฮะ เผยแพร่ธรรมะให้กับประชาชน นะฮะ ที่ท่านเดินผ่านธุดงค์ผ่านนะครับ ท่านก็ยึดมั่นในสัจวาจานะครับ ส่วนรายละเอียดสัจวาจานั้นเดี๋ยว ตามกันในรายละเอียดของสารคดีนะฮะ โอเคครับ ผมส่งหลวงตาด้วยภาพ กับ เอฟ ซี เพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยฮะ จะให้เห็นจนหลวงตาท่านเข้าไป พักเท้าก่อนนะครับ แล้วผมก็จะขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ จะขอลงคลิปสั้นๆ เท่านี้นะครับ แล้วพบกับผมใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ